สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับวันนี้นะครับเนาะ กับมาหาช่างคมนะครับพี่น้อง หลังจากช่างคมปล่อยตัวเลขแล้วครับงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับ กับบรรยากาศร้อนๆพี่น้องครับ เอาน้ำเย็นๆนะครับเนาะเครื่องดื่มเย็นๆมาฝากสังคมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณละครับผมจังยางเข้าไปหาน้ำกัน ครับ ว่าเพิ่นอยู่บอครับแต่ว่าเมื่อกี้ครับขับรถมาสวนทางกับสังคมอยู่ครับ เห็นเพิ่นขี่มอไซค์ออกไปข้างนอกนะครับเนาะเพิ่นเลยว่าให้เขามาถ่ายอยู่ทั้งพี่พี่น้อง ครับเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง แดดจ้าขนาดไหน นะครับผม เอาโทรศัพท์เดี๋ยว <laughs> พี่น้องเครื่องฮ้อนนี่ก็ตัดที่พี่น้องครับ ถ่ายกะ อ่าถ่ายต่อบ่ได้ขันเครื่องฮ้อนนะพี่น้องเนาะ ครับ หมดแล้วครับผมน่าจะ ช่วงเที่ยงเอาเพิ่นพักเที่ยงมาครับผมหรือจังได พูดแล้วครับ มาแล้ว <laughs> คือมาไวแถบุเมื่อกี้นี่ สวัสดีครับแม่ <laughs> สวัสดีครับผม มื้อนี้จังไดหยุด คือทีมงานคืออ๋ออยู่อยู่ครับทีมงานเพิ่นอยู่อยู่ นึกว่าช่างเพิ่นหยุด <laughs>
มาให้
เอาหยุดติครับมื้อนี้หรือจังได
ของมามาสองมือแล้วครับ
ของมามาสองมือแล้วเลยได้พักผ่อน โอ้ยครับครับสวัสดีครับพ่อ
สั่งไก่โพด
<laughs> สังไก่พ่อพ่อ
จากไต้หวัน
โอ้ยจังว่า พ่อ
มันคือบ้าน
เอาสวัสดีครับช่างคมครับ
ครับสวัสดีครับ
จังว่าพ่อกันพอดีบนขี่สวนเอาพ่อ จังว่าทีมงานมาเอาน้ำเย็นๆมาอ่า
ไป
ครับในทีมงาน
กำลัง สิไปนอนปี
ครับ
อยู่ปีบ่มีปี
อยู่พี่บ่มีเป
ครับ
เห็นขี่รถออกไปใช้เมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ว่าสิไปนอนปี ที่แล้วที่ไล่อยู่พุ่นละคนหลายคน
<laughs> คนหลายเออครับผมมาผิดละอืม
โอ้ไวเนาะ
เออญี่ปุ่นก็บ่มีไอ้ มันมันต้อง มีตำราเฮา
มีตัวอยู่หันก็เขียนไว้คือกัน
เอาย้อนไงเขียนไว้ให้กันเตะโอ้
ครับ
เอาคือกอขึ้นสูงได้ดิสิเทฮอดผีบ่พ่อ
ดินขึ้นก้อนนี่เลย
โอ
ปาด
ก้อน้สาม ดิน
เท่ขึ้นสามบล็อกเลยบ่ครับดิน
ครับ
อืม
อาสิว่าเจินเทินอยู่บ่
ครับสูงเพราะว่าหลังคาเพิ่นยุกสูงอยู่เด้
ครับ
อืม
ครับ หาของ
เพิ่นเอา บันไดสามกว่าขันเนี่ย
อืมเอาจะบ่ได้เอาดินเขามาละใส่บ่นี่
โอ้เอาเอาเอาบันไดขึ้นสามขั้น
บันดินกันเลยนะครับก้อนสาม
อืมก่อนสาม
ถมขึ้น
อืม
ครับ
เทปูนกับบุรจูอิฐบล็อกเทิงๆหมดแล้ว
จูอิดบล็อกเลย
ครับ
อืม
อืม
เป็นยังไงหลังจากปล่อยตัวเลขแล้ว
ยังอยู่ซื่อๆอยู่ครับ
ยังอยู่ซื่ออยู่
ครับยังมีมีอยู่
ค่ะ
ยังบ่ท่านได้นี่
มันนี่
เออ
คือใส่แว่นตารอแต่คุณพ่อ
เออ
ตาต่อไหมไป
มัน
เอา
เอา
ย่านในเล่งตาเดียวคือเขา
อย่าได้เล่นตาเดียวอีกวะ
เล่งตาเดียวเลยแม่นบ่พ่อ
เออ ครับยังยังท่านได้ฝันยัง
ครับ
แต่ว่าคิดว่างวดนี้ มาและละเนาะ
ครับมาแล้วครับ
แต่ว่าหลายเสี้ยนหลายอาจารย์หลายสำนักนี้มาตรงกันคักนี่เลขสามเนี่ยสังคม
ครับผม
อาจารย์อื่นเสี้ยนอื่นนี่จะสามกับสี่
ครับ
อ่าของสังคมนี่จะสองกับสาม
ครับ
อืม นี่ตัวไม่แห้งคือสามแปดสามเก้านี่
ครับ
สามแปดสามเก้านะครับท่าน
จัดแล้วผมจัดลอตเตอรี่ละสามเก้า
สามเก้า
ครับผม
อืม
อ่าช่างคมบอกลอตเตอรี่ตัวนี้หาไปแล้ว
ครับ
อ่า เอาหันมาหา เอฟ ซี พนักปีนาสัง
แนมเบิ่งเลขน้ำ
หันไปหาหันไปหา
เนี่ยมันเลข
ลังเทีย ลังเทียก็ลืม
ลืมตัว
เร่งเร่งแต่ตัวเลข
เร่งตัวเลขอืม
ครับ
จัดลอตเตอรี่ไว้แล้วตัวนี้มันบ่
ครับ
สามเก้านี่วะสังคม
สามเก้าครับ
อืม
เพราะว่า แปดดับดิ
แปดดับ
ครับ
เอาคือวายจังสัน
อืม
จักแล้ว
อืม
ผมมาบ่มักผมบ่ดับไปเพิ่นบ่มักเพิ่นว่าดับแปดว่าซั่น
อ่าดับแปด
อืม
สังคมก็บอกว่าอยู่มือนั้นว่า
ครับ
ถ้าบ่มักแปดให้จับเจ็ดมาใส่
ครับผมเขียนไว้แล้วครับตัวกัน
อ่าจับเจ็ดมาใส่
พอดีซ่องนั้นมาพอดีเพิ่นว่าเอาตัวกันลงให้น้ำเนี้ยว่าซั่น
อ่า อ่าสองเจ็ดก็จะเป็นสองเจ็ดสองแปดถ้า
ครับ ครับ
ถ้าผู้ใดคิดว่าแปดบ่มาบ่สั่ง
ครับ
อืม
แต่ผมบ่ดับแล้วผม
แต่ผมก็ว่าก็บ่ดับแล้วแปด
ผมบ่ดับแล้วผม
อ่า
ค่ะ
ผมว่าบ่ดับแล้วแปดนี่
เอออ่า
แต่ว่าเจ็ดก็มักอยู่เจ็ดนี่
ครับ
มีเจ็ดมีแปดมีเก้านี่มัก
ครับกะนี่สามสามสามอันเท่านั้นครับ
อืม ครับ อืม
แต่บ่มักแปดก็เอาสามเจ็ดใส่กับสองเจ็ดใส่
อืม ครับเอาไปสร้างไปเบิ่ง
ครับ
อ่า นี่พี่น้อง เบิ่งตัวเลข เกี่ยวพอพอเอาหยุดสองมือเลยติ
แต่ ครับสองมือนี่แหละ
ตังโอ้โหของมามาสองมือแล้ว
ของไม่เข้า
เอาตัวนี้แหละครับกำลังดัง
อ่า ครับ
สามเจ็ดแปดเข้าสามเก้า
อย่าว่าเด้อ สามแปดนี่กระดังเด้อสังคมนี่
นี่บ่ครับ
ครับแมนติดสามนี่แต่ว่าดังตอนนี้สร้าง
โอ้ อืม
สามศูนย์
อ๋อ
สามศูนย์
ครับ
อืม ร่องมากก็จะเป็นสามเก้าของสังคมนี่แหละพี่น้อง
อืมแต่ว่าผมบัตรโลดมันตั้งแต่สามศูนย์ฮอดสามเก้าเลยบ่
อ่า สามศูนย์
อืม
ครับ สามศูนย์นี่งวดนี้คืองวดเมื่อกี้คือหาหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่างวดนี้มันเป็นสามศูนย์
ครับ คือจับตัวประกบบ่แม่นแท้ละดอก
อืม ครับ เอานี่ครับ ถ้าผู้ใดบ่มักแปดก็ใส่สอง
นี่ครับตัวกัน
สังคมมาตัวกันสองเจ็ด
ตัวกัน
ผู้ใดบ่มักแปดก็ใส่เจ็ดค่ะบ่แม่นใส่สอง
สามเจ็ด อันนี้นะครับอ่าจะใส่สองกับใส่เจ็ดเบิ่งเอาพี่น้องไทยเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับผมนี่ครับ อ่าแปดถ้าบ่มักสองแปดสามแปดก็จะเป็น สองเจ็ด
ครับ
สามเจ็ดท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่า เลขวิ่งไม่แห้งก็คือสามกับสี่
ครับ
ชนกับของสังคมก็คือชนกันที่สามสร้างอืม
สาม
ครับ
สามหนึ่งสองสาม
อ่า ติดสามนี่บ่
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
อืม
ครับ สามตัวพอ
สามตัวพอ
ครับ
บ่แน่เด้สั่ง สามเจ็ดจะมาอีกนี่เนี่ย
มาผมติด
มันออกงวดแต่มันเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสามบนล่าง งวดนี้จะมาสามเจ็ด
สามงวดสี่งวด
เอา
ต้องมาสี่งวด
จังไหนมาเฮ็ดอยู่นี่บ่ฝันอยู่ในบ่อนี่ เอฟ ซี ก็ถามอยู่ไอ้เป็นจังไหน
ยังครับยังยังยัง
อืม บ้านเลขที่บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดอยู่นี่
ฝันกะ บ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่งบ่
โอ้หนึ่งสองหนึ่ง
แม่นบ่ยาย ว่าแม่นหนึ่งสองหนึ่งหรอ
หนึ่งสองหนึ่งติดสองอยู่นี่ล่ะสังคม
แต่อัน อันนั้นมันบ้านเลขที่อีหลีเพิ่นบัดอยู่ในใบที่โนดนั่นน่ะ
อืม
บ้านเลขที่น่ะแปลว่าหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่เดียวนี่
หนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
เลี้ยงที่ดินกันอยู่นี่แหละ
อืม อ่า
แม่นหนึ่งเก้าหนึ่งบ่แปลง
อ๋อแปลงคุณหนึ่งเก้าหนึ่งแปลงหนึ่งสองหนึ่ง
อ่า
หนึ่งสองหนึ่ง
ค่ะโอ้
ครับ
ตัวนี้ที่หนูหน้า
อืม อืม
ตัวนั้นที่ ย่าย
อืม
อืม
ครับ อืม สังคมลอตเตอรี่จองตัวได้ก็ไว้
สามเก้าครับ
สามเก้าเม็ดเดียวนี่ครับพี่น้อง
ครับผม
สามเก้าเม็ดเดียว
ใต้น้ำผมก็จัดหนักแล้วนี่
อ่าครับแต่ว่า
อืม
ไอไอที่มักนี่ก็คือ สองเก้าสามเก้านะครับเนาะ
นี่แหละครับ ผมเอาติดเก้าเบิดผม
อ่า วิ่งบนล่างวิ่งสองกับสามเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับ
อ่าย้ำว่าสามนี่ไปชนกับ หลายอาจารย์หลายสำนักสามมาแรง
ครับ
อ่าของสังคมก็จะ ดังคือเก่าเหรอพี่น้องนะครับเนาะถามว่ามักแปดกับสองสองเจ็ดสามเจ็ดพี่น้องเพราะว่านี่ครับ
ครับผม
ถ้า ถ้าแปดนี่ผมว่า มีโอกาส
นี่กับชุดนี้ได้หรอครับ
อ่า อ่า
อืม
ชุดนี้เล่นบ่
ครับผม
ตั้งวันนี้ผมเป็นมักศูนย์อีกที่สังคม
ศูนย์กะ
สามศูนย์
นี่แล้วครับสมัครศูนย์เอาเรียกวิ่งไปใส่เลยครับ
สามศูนย์ แต่ว่าผมนี่ไปตามของชุดเก่านี่
อ่า
ศูนย์ห้านี่มันมักมาลอยหลัง
สุดเก่าผมเอาเหล้าไปแล้วงวดที่แล้ว
อ่า อืม
เนี่ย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 เหล้าผมเอาไปแล้วงวดบางนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่น นี่ ครับ วิ่งหนึ่งกับศูนย์นี่พี่น้องมาถึงศูนย์มาถึงหนึ่ง
ผมเอาเหล้าไปแล้วงวดบางนึงถือ
อืม
ค่ะ
โยกขี้มเหล้า
โอ
อ่า
้
มือแรงครับนี่มือแรงที่เรียนกันนี่
อ่าสี่ศูนย์หนึ่งห้านี่วะ
เหล้าครับ เหล้าเหล้า
ค่ะ
เออ
หันไปหาสาวเล่าวแล้วเนาะบาทนี่
เอา
คือว่า
อืม
พ่อ
ครับ
เป็นยังไง
พึ่งไอ้ ไอ้พึ่งขยับตัวประกบ
อ่า
ใหม่งวดนี้
อ๋อค่ะ
ครับ
มั่นใจเลยเป็นบ่พ่อ
ตัวติดนั่นบ่ตัวเลขติดนี่บ่
ตัวติดครับตัววิ่งเหมือนเดิม
ตัวเลขติดอ่าตัววิ่งยังใช้เหมือนเดิม
ครับผม
แต่ว่าเลขติดนี่คือว่าขยับ
ขยับ
ขยับปรับไหม
ปรับไหม
นะครับผมอืม
เพราะว่าผมลองมึงสามงวดแล้วเขาสามงวดดีๆ
เขาสามงวดแล้วอ่า
ค่ะ
ครับ
งวดนี้คือจะบ่พลาดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ
มั่นใจเลยล่ะเพราะว่า
มั่นใจ
ไอ้ซ่องไหนเนาะมาเมื่อก่อน
ท่านผู้ชมนะครับเนาะช่างคมก็ว่านี่ครับพี่น้อง สามเก้าจองลอตเตอรี่ไว้แล้วนะพี่น้องช่างคมอ่า
ครับผม
ตัวที่มาคือสองเก้าสามเก้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้พี่น้องสำหรับเลขวิ่งก็คือสองกับสาม
ครับ ครับ
ครับชนกันกับหลายสำนักหลายอาจารย์คือสามพี่น้องสามนี่มาแรงนะครับเนาะแต่หลายอาจารย์ส่วนมากจะเน้นเป็นสามศูนย์
ครับ
สามเก้าก็มีพี่น้องครับ สามนี่คือว่าตอนนี้ ถือว่ามาแรงเลยสามอืมสามมาแรงพี่น้อง
อืม
อืมแต่ของสังคมนี่เลขติดก็คือว่างวดนี้ได้ปรับเปลี่ยนไหม
ครับผม
นะครับผม คือว่าถ้าพอมักแปดนี่จับเจ็ดใส่
จะเอาเกียรใส่เลยครับ
เอาเจ็ดใส่
เฉพาะคู่นี่
แต่ว่าสังคมมักบ่ล่ะครับสองเจ็ดสามเจ็ดนะ
ผมมักนี่แล้วผม
บอก
ครับผม
ผมคือมักสองแปดสามแปดสังคมนี่
อืม
นี่พี่น้องผมมักนี่ผมมักชุดนี่แหละสี่คู่นี่แหละครับผม
อ่า
สองแปดสามแปดแต่ว่าผมจะจับศูนย์ใส่อยู่ตัวหนึ่ง
อ่า
จับติดศูนย์นี่พี่น้องเพราะว่าผมว่า
อืม
ศูนย์อาจจะยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะครับเนาะแล้วผมก็จะตามชุดเก่าของช่างคมด้วย
อ๋อ
บอศูนย์สี่กับศูนย์ห้า อ่า คือศูนย์เจ็ดเห็นไหมครับมันมักมากตามหลัง
<laughs> ครับผม
อืม งวดนี้จะทิมด้วยพี่น้องเด้อกันไว้แน่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนี่ย
อ่า อ่า
ถ้ามักสามมาสามเด่นกับศูนย์สามศูนย์จัดไปรวด เนาะครับท่านผู้ชม
แม่นอยู่ครับ เอฟ ซี เสื้อเบ้าเฒ่ารถ
<laughs> แต่ว่าผมก็สั่งไว้แล้วครับผมเออ
<laughs> อ่า
ครับ
เพราะ เพราะว่าเพิ่นไปหลายสำนัก
<laughs> ครับผม
<laughs>
เออ
คำนวณมาคือกัน
คำนวณมากคือกัน
คำนวณมาหลายสำนัก
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
นะครับเนาะ
อ่า
เอาแคปหน้าจอพี่น้อง นะครับเนาะช่างคมนะครับเนาะนี่ครับช่างคมเพิ่นย้ำให้เลยพี่น้องเน้นสามเก้าด้วยพี่น้องเด้อเพิ่นจองลอตเตอรี่ไว้แล้วสามเก้า นะครับของเพิ่นวิ่งสองกับสาม สองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้าชุดตัวกันเพิ่นว่าถ้าแปดบ่มาเนาะพี่น้องจับเจ็ดใส่ได้
ครับ
สองเจ็ดสามเจ็ดนะพี่น้องมีแค่นี้
ครับ
นะครับผมสี่คู่ นะครับ ตัวเลขวิ่งเพิ่นก็ยังใช้เป็นสูตรเดิมแต่ไม่ขยับแต่เลขติดนะช่างเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณสังคมนะครับผม ขอบคุณครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับยังไม่ได้ฝันสังคมว่ายังได้พี่น้องเด้อครับแต่ว่าก็มั่นใจในสูตรพี่น้อง พอแอดมินเบาเท่าในคลิปหน้าครับคลิปนี้โชคดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีครับ